วันนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่ศาลรัฐธรรมนูญ องค์คณะตุลาการไต่สวนพยานบุคคล กรณีประธานวุฒิสภาส่งคำร้องของสวสามสิบหกคน ขอให้ศาลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคหนึ่ง อนุสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งศูนย์หก อนุสี่ และอนุห้าหรือไม่ จากคลิปเสียงบทสนทนากับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชาค่ะ ประธานศาลรัฐธรรมนูญนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ได้ชี้แจงว่าการไต่สวนพยานเป็นคดีที่เกี่ยวข้องความมั่นคงของประเทศ จึงห้ามถ่ายทอดภาพ เสียง และห้ามเผยแพร่หรือบิดเบือนข้อมูลค่ะ โดยศาลแจ้งกับสื่อมวลชนและผู้เข้าฟังการไต่สวนว่า การไต่สวนจะเรียกพยานทีละคน ได้แก่ นายฉัตรชัยบางชวด เลขาธิการสมช และนางสาวแพทองธาร โดยนายฉัตรชัยค่ะ ชี้แจงเป็นคนแรก ใช้เวลาทั้งสิ้น หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที ส่วนนางสาวแพทองธาร ไต่สวนเสร็จสิ้นเวลา สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาที ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง หลังเสร็จสิ้นค่ะ ศาลแจ้งว่าบันทึกการไต่สวนห้ามมิให้ผู้เข้าฟังการไต่สวนนำข้อมูลการไต่สวนไปเผยแพร่ และห้ามการบิดเบือน หรือข้อกฎหมายในลักษณะการสร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชนตามที่ศาลให้ยื่นคำแถลงปิดคดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม และนัดแถลงด้วยวาจา และลงมติในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา และอ่านคำวินิจฉัยในเวลา สิบห้านาฬิกานั้น พิจารณาแล้วเห็นว่าตุลาการแต่ละท่านมีเวลาทำความเห็นส่วนตนเพียงหนึ่งวัน เพื่อให้วินิจฉัยรอบคอบ จึงอาศัยอำนาจตามพรป.ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ มาตรา สามหนึ่งหนึ่ง จึงให้กรณีแถลงปิดคดีภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากไม่ยื่นภายในกำหนด ให้ถือว่าไม่ติดใจยื่น ส่วนการนัดแถลงด้วยวาจา ปรึกษาหารือ และลงมติให้เป็นไปตามกำหนดเดิมค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN